กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราจะมาเปิดชุดแฟชั่นใหม่กัน บอกได้เลยว่านอกจากชุดใหม่นี้จะสวยมากแล้วผมจะมีของอื่นๆเข้ามาขายอีกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอุปกรณ์ตกแต่งข้อมือ ใบหน้า แหวน แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นกระเป๋าผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาดูกันดีกว่านะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยผมสำหรับกล่องชุดเซ็ตใหม่ Celadon Box สำหรับกล่องนี้เนี่ยค่อนข้างพิเศษอีกแล้วผมเราสามารถหาซื้อได้โดยใช้คูปองซื้อนั่นเท่ากับว่าถ้าใครที่ไม่มีคูปองเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เพชรซื้อเนี่ยในราคาที่แพงนิดนึงครับผมก็ในการเปิดคราวนี้เนี่ยเราจะเปิดกันทั้งหมดประมาณ50กล่องแล้วกันผมเป็นการทดสอบ rate ของตัวกล่องอันนี้กันนะ ก็ซื้อมาเลยปุ๊บ แล้วก็ซื้อเสริมอีกนิดนึงครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีทางด้านของตัวคูปองแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้เพชรในการแลกเปลี่ยนการซื้อได้ผมสำหรับอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,646 คูปองเนี่ยก็คือเพชร 265 เพชรนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นประมาณแลกเปลี่ยนแบบคร่าวๆนั่นเองนะ สำหรับชุดเซ็ตของตัวละครผู้หญิงครับผมอันนี้ผมบอกได้เลยว่าชุดสวยมาก เหมือนกับเป็นชุดราตรีใช่ไหมที่ผสมกับชุดกี่เพ้าแบบนิดๆนิดๆแบบเป็นชุดสไตล์จีนหน่อยๆผมแล้วก็ลักษณะของโทนสีชุดเนี่ยเป็นสีฟ้าอ่อน ผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยชุดสามารถสู้กับชุดที่เป็นราคาพวกเพชรได้เลยนะก็เหมือนเดิมใครสนใจก็สามารถจัดกันได้นะ สำหรับชุดตัวละครชายผมอันนี้เนี่ยเป็นสไตล์จีนมาเลยผมก็ลักษณะของลายเส้นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นก้อนเมฆใช่ไหมที่อยู่บนตัวชุดนะ ลักษณะอื่นๆนะผมก็เป็นโทนสีฟ้าเหมือนกันก็เหมือนเดิมว่าใครสนใจเนี่ยชอบชายหรือหญิงเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกจัดกันได้นะ ภายในกล่องของผมก็จะประกอบไปด้วยทรงผมชุดเซ็ตรองเท้าปีกแล้วก็คทาที่เป็นถาวรครับผมดูจากลักษณะของกล่องแล้วเนี่ยผมว่าผมจะเปิดชุดตัวละครผู้หญิงนะเพราะว่าผมมองเลยว่าชุดผู้หญิงเนี่ยมันค่อนข้างสวยกว่าตัวละครผู้ชายนิดนึงนะก็เลยเลือกที่จะเปิดของผู้หญิง แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยผมสำหรับกล่องพวกนี้เนี่ยก็บางครั้งเวลาเล่นจบด่านทั่วไปใช่ไหมก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการ drop ให้เหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเล่นบ่อยเปอร์เซ็นต์การ drop กล่องพวกนี้เนี่ยก็จะยิ่งสูงขึ้น ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด52กล่องครับผมเพราะฉะนั้นเราจะเปิดเศษ2อันก่อนนะก็เศษแรกได้เป็น500เศษที่2เป็น ไมโครโฟน จากการที่ผมได้ไปดู rate ของคนอื่นมาเนี่ยเขาบอกกันว่า กล่องนี้อยู่ที่50กล่องเนี่ยของส่วนใหญ่มาตรฐานที่ได้เนี่ยอยู่ที่2ชิ้นนะจากที่ผมไปดูคนอื่นมานะแต่ไม่รู้เหมือนกันเพราะบางคนเนี่ยเขาเปิดประมาณสัก10กล่องเนี่ยเขาก็ได้ชุดเซ็ตประมาณสัก 3-4 ชิ้นก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะก็ไป10กล่องแรกเป็นมาแล้ว1แสงเป็น <laughs> เดี๋ยว เราคุยกันไม่ถูกกันหรือเปล่ามันชิ้นแรกมันต้องควรเป็น ถาวรใช่ไหมเปิดมาให้7วันเลยเหรอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ขอแบบอะไรๆสัก 2-3 ชิ้นก็ได้ขอสักปีกก็ได้ไม่ปีกก็เสื้อนะ ชิ้นที่2เป็นเอามาแล้วเป็นเอ้ย2ชิ้นติดแล้วว่ะ เอาอ่ะทุกคน เปิดมา2ชิ้นติดอันนี้ผมว่าคุ้มเลยนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า50กล่องใช่ไหมอย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องมี2แสงขึ้นไปอยู่แล้วชัวร์ๆอันนี้คือเราคุ้มแล้วนะที่ได้ถาวร2ชิ้นแล้วนะอันนี้ผมมองว่าคุ้มละ ที่เหลือเนี่ยอีก30กล่องถ้าเกิดว่าได้เพิ่ม ก็แปลว่ากำไรละแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ถือว่าเท่าทุนอ่ะอันนี้คือผมมองแง่ผมนะ อีก 2-3 ชิ้นได้ไหมเป็น เงียบกริบเลย <laughs> เดี๋ยวยังไม่จบมันต้องยังบูได้อีกสิอีก2กล่องเป็น เดี๋ยว แล้วก็10กล่องสุดท้าย <laughs> หวังว่าเราจะได้อีกสักชิ้นหนึ่งนะใน10กล่องสุดท้ายอันนี้นะ ไปลุยกันนะผม10กล่องสุดท้ายเป็นมาเป็นอะไรเป็น ผมบอกเลยทุกคน รอบนี้คุ้มแล้ว <laughs> ได้มา3ชิ้นด้วยกันภายใน50ใช่ไหมน่าจะ50กล่องครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ แจ่มแมวมาก แต่รู้สึกเหมือนมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอ่ะคือตอนนี้มันก็ได้ทรงผมได้รองเท้าได้ปีกแล้วขาดอยู่2อย่างใช่ไหมก็คือคาถากับชุดเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าผมอยากจะเปิดอีกนิดนึง อยากจะได้ชุดนะผมเพราะฉะนั้นก็ไปเปิดกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะเผื่อแบบปุ๊กได้ชุดเลยทันทีนะก็ไปเปิดกันต่อนะ ไปจังหวะนี้ผมดวงดีขนาดนี้แล้วบอกเลยว่าอีก10กล่องจัดมา265เพชรมันต้องมาแล้วล่ะสำหรับชุด เปิดมาเลยดีกว่าชุด staff เอ้ย ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้เป็น staff มาโอ้โหเดี๋ยวทำไมมันขาดชุดอยู่อันเดียวเนี่ย แล้วเมื่อขาดชิ้นสุดท้ายผมชิ้นเดียวก็อีกสัก10กล่องแล้วกันนะ อีกสัก10กล่องสุดท้ายผมกล่องที่70มาแน่นอนจังหวะนี้ปุ๊บ เป็น เฮ้ย ทุกคนเฮ้ยได้แล้วโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้ครบเซต70กล่องจัดไปให้ผม rate กล่องนี้นี่มันดีมากเลยนะจากที่ผมเปิดมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกล่องเพชรมันก็ต้องประมาณสักเกือบ100กว่ากล่องใช่ไหมเฮ้ย กล่องนี้ประมาณ70กล่องนี่ถ้าเกิดว่า70ได้ประมาณ5ชิ้นใช่ไหมอัตราส่วนก็อยู่ที่ประมาณ15กล่องต่อ1ชิ้นแลก็ถือว่าเป็น rate ที่ดีอยู่นะ สำหรับคนที่อยากจะเปิดหาผมก็สามารถดูเป็นไกด์ได้เลยนะ บอกเลยว่ากล่องนี้ rate มันดีจริงครับผม 70 กล่องได้ทั้งเซตนี่ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดวงดีครับผมสำหรับผมนะ <laughs> เพราะปกติผมต้องเปิดประมาณเกือบ100กว่าใช่ไหมแต่นี้ได้เกือบ เขาเรียกว่าอะไรนะ3/5ใช่ไหมก็ถือว่าได้ครบเซตแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปลุยกันดีกว่า ไปลุยกันใน map แรกครับผมโอ้โหแบบนี้มาก็เป็นแบบพื้นฐานของการเล่นเลยผมก็บอกเลยว่าใส่ชุดแฟชั่นใหม่มานี่พลังมันเต็มร้อยเจอกับใครบ้างเจอกับแท็กซี่พาดิเชียน K24 K24 มอไซค์ การแข่งนี่ผมบอกว่าเวลาเจอกับมอไซค์นี่ถ้าเจอด่านที่เป็นแบบประมาณ1ดาว2ดาว3ดาวนี่ประมาทไม่ได้เลยนะเพราะว่ามอไซค์เครื่องมันจะแรงมากเลยผม แต่ถ้าเกิดว่าเจอด่านที่โค้งเยอะๆเนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบผมก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงว่ามอไซค์คนนี้นี่จะยกล้อบ่อยแค่ไหนนะ จุดอยู่ครับผมจุดด้านซ้ายเจอ FC พอดีครับผมก็สวัสดี FC ด้วยครับผม ขอเบียดขวาหน่อย <laughs> ไม่ค่อยชั่วร้ายเลยใช่ไหมเบียดทีเดียวไปหมดแถบ ปึ๊ดปึ๊ดCW นิดนึงแล้วกันนะผม เติมเกจหน่อยเติมเกจนิดนึงให้เขาแซงไปผมไม่เป็นไร มอไซค์เบียดเข้ามาเมื่อกี้เกือบเสียหลัก ขอวิ่งยาวไปครับผม โอเค CW ไป เอาว่ะตอนนี้ทิ้งห่างได้แล้วกดเทอร์โบอีกครั้งหนึ่งตอน high jump จะได้โดดแรงๆ โอเค เติมเกจหน่อย เอาว่ะตอนนี้ข้างหลังนี่แบบวิ่งมาเป็นก่อกลุ่มเลย <laughs> ผมว่าจังหวะนี้เนี่ยวิ่งสบายๆก็ได้นะเพราะว่าคนอื่นไม่น่าจะตามทันกันแล้วผม WCW ติดเฉย โอเคไปเรื่อยๆ3 2พุ่งทะยานไปอีกนิดนึงครับผมกดจังหวะไม่ติดขาดไปนิดนึง โอเค รอบที่2หายจำมาหนึ่งที หันตัวนิดนึง เทอร์โบพุ่งยาวไปครับผม เอ้ยไม่แน่ตานี้นี่เราอาจจะทำ dominating ได้นะเนี่ย จึ๊บจึ๊บวิ่งไป แต่ผมว่าไม่น่าทันครับผมเพราะว่าคันหลังเขาตามมาเร็วมากครับผมตามมาหนึ่งคนเนี่ย ปึ๊ดปึ๊ดCW ไปพุ่งไป โดดจ้ำให้สูงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พุ่งเส้นชัยไปโดดปุ๊บทันไหม ผมว่าเขาน่าจะตามทันผม10 วิ มาขึ้นสถิติใหม่ด้วยผมโหบอกเลยว่า ได้ชุดใหม่ปุ๊บนี่ความเร็วมันสูงกว่าเดิมโอ้โหเสียดายมีคนตามทันหนึ่งคน มาลุยกันต่อในรอบที่2ครับผมก็เจอด่านเพนกวินว้า อันนี้ก็เป็นหนึ่งด่านที่เหมาะสำหรับการฝึกคนเล่นใหม่นะเพราะว่ามีจุดไฮเวย์ที่ต้องเก็บเทอร์โบผมจะได้ฝึกการเก็บจังหวะเทอร์โบเรื่อยๆนะมีเลเซอร์ มี Storm Knight มีโดฟมีแท็กซี่มีมอเตอร์ไซค์ จริงพูดถึงการได้ปีกใหม่แล้วใช่ไหมผมรู้สึกว่าปีกของชุดอันนี้เนี่ยเวลามันตอนขับรถใช่ไหมมันแบบ เขาเรียกว่ามันมีการเปลี่ยนไซส์ของขนาดของตัวปีกลงใช่ไหมทำให้ปีกมันไม่เกะกะเนี่ยปีกมันดูน่ารักมากเลยนะเนี่ยสังเกตดีๆตอนวิ่งก็ผมปีกมันไม่เกะกะละมันดูแบบน่ารักนะเอา พูดน่ารักปุ๊บนี่กูดเฉย <laughs> เอาไม่เป็นไรค่อยๆตามไป มัวแต่เมาส์โอเคเร่งความเร็วก่อน เฮ้ยเมื่อกี้ เดี๋ยวเหมือนกับมีใครสักคนปาดหน้า <laughs> อ้าวเบียดกันยับค่อยๆไปเรื่อยๆผมจังหวะนี้โอ้ยโดนเลเซอร์เบียดเฉย โอเคK24โอ้โหเดี๋ยว นี่เห็นว่าเป็นรถแรงกันใช่ไหมเลยแบบวิ่งเบียดกันรัวๆอย่างเงี้ยค่อยๆตามไปเรื่อยๆผม ปื๊ด ปื๊ด ล้อลื่นเฉย ไปเรื่อยๆ ชนอีกนิดนึงโอเควิ่งมาละ จำนี้ความจริงถ้าจะกระโดดจากจุดแรกได้จะดีมากนะ โอเควิ่งมา เทอร์โบนิดนึง แล้วก็จุดนี้ผมก็เหมือนเดิมว่าต้องมี speed นะไม่งั้นโดดไม่ผ่าน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี speed ก็ได้อยู่นะแต่ว่าความเร็วมันต้องสูงระดับหนึ่งนะ เอาวะจี้มาแล้วตามติดๆแล้วตอนนี้ โอเค CWW ไปครับผมตามทันแน่นอนมอไซค์แหมขอแซงหน่อยหนึ่งที โอเค CW ไปครับผมโหโดนมอไซค์ตามตรงทางตรงนี่เสียเปรียบอยู่ไงเนี่ย โอเคได้อยู่ครับผมมอไซค์จี้มาแล้วจังหวะนี้ เบียดออกไป โดนตามมาแล้ว โอเคโดดจำนิดนึง เบียดจี้มาขออีกหน่อยขออีกหน่อย โอ้โหโดนแซงตรงทางนี้ผมอ้าวได้อยู่ได้อยู่ชนไปนิดนึง เก็บไหมเข้าเส้นชัยไหมเอาวะถึงทางตรงสุดท้ายครับผมใครมีเทอร์โบมากกว่าโอเคมีเทอร์โบเหลือพอดีเลยใช้เปรียบเลยผม บอกเลยตานี้มีแอบเสียวมอไซค์นี่ประมาทไม่ได้เลยเนี่ยเจอทางตรงทีนี่แบบโคตรเสียเปรียบเลย ไปลุยกันต่อผมในรอบที่3โอ้โหอันนี้ก็เจอด่าน basic พื้นฐาน เดี๋ยว มอไซค์2คันโอ้ Storm Knight 2คันแล้วก็รถใหม่เดี๋ยวนี้มันทำไมเจอแต่รถทางตรงวะ <laughs> โอ้แล้วเจอด่านทางตรงด้วยบอกเลยว่าจังหวะนี้มีหนาวแน่นอนเจอเสียบอย่างนี้ แต่ก็ไม่แน่หรอก ถ้าเกิดว่าควบคุมรถดีๆนี่ยังไงก็ตามมอไซค์ทันอยู่นะแต่ต้องมาแซงจังหวะเข้าโค้งใช่ไหมนะ เปิดปรื๊ดขอโอ้โหเบียดไม่ทันว่ะพวกนั้นเร็วกว่า โอเคค่อยตามไปผมไม่เป็นไร จังหวะนี้ทุกคนก็คงคิดเหมือนกันว่าเก็บเกรดไปก่อน <laughs> เก็บเกรดนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที มาชนไปนิดนึง โอเคได้แล้ว CWW นำมาแล้วผมจังหวะนี้มอไซค์เบียดหน้าโอเคได้อยู่ ขอกดนิดนึงโอเคเร่งเทอร์โบไปให้ผมทิ้งห่างคนอื่นให้ได้สูงที่สุดแล้วก็ สวยงามจังหวะนี้ เร่งความเร็วตามทันแล้วปึ๊ดปึ๊ดอ่ะ CW ไปแล้วกันผมเพิ่มความนานเทอร์โบนิดนึง ปึ๊ดอ่ะเทอร์โบอีกรอบนึง ขอให้จ้ำหน่อยโอเคสวยงามครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าต้องทิ้งให้ได้เยอะที่สุดนะผมเพราะว่าเราไม่อยากจะเสี่ยงเจอมอไซค์นั่นเองตอนทางตรงยาวๆเอาวะแต่ว่าเราทิ้งห่างมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คนอื่นยังตามมาอยู่เลย ไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่ครับผมพยายามก็พยายามเข้าที่หนึ่งให้ได้วิ่งยาวไปครับผมจังหวะนี้ทิ้งมาห่างมอไซค์แล้ว กดเทอร์โบอีกครั้งนึงอย่าไปกลัว จังหวะนี้ต้องแซงให้ได้มากที่สุดเก็บเกรดอีกนิดนึงโอเคครบแล้ว ทำ combo เดิมเหมือนรอบแรกCWW ไปพุ่งยาว รอบนึง โอเคติดอันนี้กด snap ไปแล้วกันนะผม สวยงามอยู่ไป CWW เกือบชนแล้วเมื่อกี้ มีคนหลุดไปหนึ่งคนแล้วผมจังหวะนี้ ทิ้งห่างยาวๆไป กดเทอร์โบอีกรอบนึง ปึ๊ด เอาเมื่อกี้รถสบาย <laughs> มีแอบสายด้วยเหรอ <laughs> วิ่งมาปกติหน้าหันเฉยคืออะไร โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ผมตอนนี้เฮ้ยดมขึ้นเข้าคนเดียวปะเนี่ย คนอื่นตามทันไหมเดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่า10 วินาทีขึ้นสถิติใหม่ เป็นยังไงทันไหม5 4 3 2 1ยังมีคนทันหนึ่งคนมอไซค์จริงด้วยโอเคได้อยู่ครับผม แล้วก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวเปิดชุดแฟชั่นใหม่ล่าสุดอันนี้ก็เป็นในชุดที่ rate ดีผมบอกเลยว่า rate รอบนี้เนี่ยค่อนข้างดีกว่ารอบอื่นที่ผ่านมาเยอะเลยผมใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถจัดเหมือนผมได้เลยนะ เหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ